ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ2ระบบนะราคาก็ตามในรูปเลยนะครับดูไว้ก่อนนะครับนะใครที่อยากเติมแบบอัตโนมัติหรือเติมเองนะครับ นี่เลยนะครับกดเลข1เลยนะครับเติมเองได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้ทางร้านเติมให้นะครับก็อาจจะถูกลงนิดหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เพื่อนกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ AS มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเป็นเห็นไหมครับตอนต้นคลิปอะครับเป็นยังไงครับยิง 11M นะครับ11 ล้านเลยนะครับ ยิงอย่างแรงเลยนะครับสไนเราก็ไม่ก็ถ้าทำดีๆอะผมว่ามันน่าจะแรงเท่ากับไนคิเลยนะครับนะเผลอๆแรงกว่าไนคิอีกนะครับ แต่มันต้องยืนไกลๆนะครับยืนแบบรักษาระยะห่างไว้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเหตุผลที่ทำให้แรงนะครับเพื่อนๆจดใส่สมุดไว้เลยนะครับนะ อันนี้คือของแบบบ้านๆเลยนะครับนะของแบบไม่มีบวก15บวก10บวก10 3 4ชิ้นแค่นั้นนะครับนะของแบบพื้นๆนะครับนะไม่แรงนะครับโอเค เราไปดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดู status กันก่อนเลยนะครับ status ที่ผมอัพนะครับผมจะอัพเป็น DEX นำเลยนะครับ นะอัพเป็น DEX นำจากนั้นผมก็อัพ คิเอาไว้สัก100เอาไว้สัก100บวกนะครับเมื่อเรากด skill เสร็จ ให้มันแบบให้เรากด skill ทุกอย่างก่อนนะครับ ให้อันดับแรกให้ ASPD 480 เมื่อกด skill แล้วนะครับ คิก็ให้มันเกินสัก150แล้วกันนะครับกำลังดีนะครับนะ ก่อนที่เราจะอัพ status ให้เรากด skill ทุกครั้งนะครับกด skill รวม skill รวมมีอะไรบ้างนะครับไป ผมจะเปิด skill รวมให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ผมกดนะนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ skill ที่หลังครับว่า ทำจาก skill ยังไงอะไรเพิ่ม damage อะไรยังไงนะครับนะไปทีละขั้นตอนนะครับ นะ โอเคเนาะประมาณนั้นนะครับมาดู rune ใหม่กันนะครับ rune ใหม่นี่ผมแนะนำนะครับ อันที่มันทำให้มันแรงนะครับนี่ rune สีแดงนี่นะครับ3อันนะครับอัดให้มันเต็ม15ครบนะครับอันนี้คือ มันจะเขียนว่าบาดเจ็บที่จริงมันจะเป็น crit damage นะครับบวก 24% นะครับมันพอเราอัพเต็มปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นบาดเจ็บนะครับแล้วก็ได้ crit มา 15% นะครับ อันนี้เป็น INC นะครับ INC บวกอีก 9% อันนี้จะเป็น Pen นะครับบวกอีก 6% นะครับ อันนี้จะเป็น ATK 184 ผมก็ยังอัพไม่เต็มนะ ATK อันนี้ก็จะเป็น DEX ตันเลยนะครับ AGI บวก12นะครับ Luck บวก15นะครับ อันนี้บวก15 15 แล้วก็15นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ โอเค อาจจะมีเสียงรถเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ข้างทางนะครับ ไปดู rune กันนะครับ rune นี้ผมว่าปัจจุบันทุกคนน่าจะมีเยอะครบกันแล้วนะครับผมกดเพิ่มแต้มนี่นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับเห็นไหมผมกดอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้แบบเรียงหา rune นะผมกดไอ้สีเหลืองข้างบนเนี่ยครับแล้วก็กดยืนยันตึ้มทีเดียวเลยนะครับจบเลยนะครับ ง่ายนะโอเคครับ ไปดูของกันนะครับเพื่อนๆของสวมใส่ผมบอกเลยว่า ออฟคิทั้งตัวนะครับนะผมเน้น crit damage นะครับผมไม่ใช่สายธนูออกนะ ผมมันเป็นสายธนูปูธนูปูนี่เน้น crit นะครับเพื่อนๆอย่าไปเน้นไอ ATK นะเน้น ATK ไม่แรงนะครับต้องเน้น crit อย่างเดียวเลยนะครับ กับ INC นะครับ2อย่างแค่นี้นะครับพอเอาง่ายๆเลยเอา crit นำก่อนเลยนะครับแล้วก็ INC ที่หลังนะครับ อันนี้ผมก็ได้เป็น INC 3 มานะครับ ส่วนประดับนะครับ ไอถุงมือนะครับก็เป็นคิ9นะครับ 9.5 นะครับ มันตันอยู่ประมาณคิ10นะครับอันนี้คือ 9.5 เกือบตันนะครับ เสื้อนะครับ หายังไม่ได้นะครับก็ได้เป็นลัก7มานะครับเสื้อคลุมเป็น crit damage 7.3 นะครับ เสื้อคลุมใส่เป็นกล้ามก็ได้นะครับแต่ AGI ผมมันไม่พอนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลุมฟ้าแทนนะครับ ถ้าอยากดัน damage ขึ้นไปอีกก็จะเป็นคลุมเสื้อกล้ามนะครับ นะ ก็รองเท้าผมก็เป็น cri damage 8.8 นะครับ ประดับ cri damage 9.6 นะครับ อีกข้างนะครับ เป็น cri damage 9.9 โอ้โห บอกเลยว่า cri damage เต็มนะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ อันนี้ก็ cri damage อีกนะครับ อันนี้ก็ INC นะครับ อันนี้เป็น cri damage อันนี้เป็นหลังเวททำไมผมถึงใส่หลังตัวนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อเราฟาร์มออฟไลน์อ่ะ mana เราจะไม่ลดนะครับ ปล่อยเป็นเดือนก็ไม่ลดนะครับ เพราะว่ามันเมื่อเราฆ่าศัตรูได้มันจะเพิ่ม mana และ SP 2% นะครับ ให้เรานะครับ นะสบายจัดนะครับตัวนี้ ขาดไม่ได้ มันจะมีหลังลูกตา ไอ้นั่นจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับ แต่ผมหาไม่ได้ก็ใส่หลังนี้แทนก็ได้ อันนี้จะไม่มี damage แต่เราจะได้ option เพิ่ม mana มานะครับ หางผมก็ใส่เป็นหางนี้แทนนะครับ โจมตีปกติเพิ่ม 3 เมื่อทุกๆ AGI อ่ะมันจะเพิ่ม damage โจมตีไป 0.1 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เนาะโอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ไป ต่อมานะครับเพื่อนๆ ต่อมานะต้องขออภัยด้วยนะครับ มีเสียงรถไถนะครับ เพราะว่ามันเข้าฤดูยามนาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถไถรถอะไร ตาม ชนบทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็นไอ้สมุดนะครับ ปัจจุบันขั้นต่ำสมุดมันต้อง 1,000 แล้วนะครับเพื่อนๆนะถ้าต่ำกว่า 1,000 น่ะ เล่นสายคิยากครับนะไปเล่นสาย skill ดีกว่านะครับ ไปเล่นพ่อค้าสมุดน้อยๆก็แรงนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นสายคิ snipe คิ knight คิพระคิอย่างเงี้ย สมุดขั้นต่ำต้อง 1,000 นะครับ นะเลือดก็อยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบวกแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ของผมมัน 1,700นะครับ เลือดอีก 40,000นะครับ ก็น่าจะเข้มอยู่นะครับสมุด ATK ผมอยู่แฟร์ผมอยู่ 21% นะครับ ตัวนี้นะ โอเคเนาะตัวนี้ผมขาย 400,000 นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ นะ ก็ขายนะครับ ไปดูหน้าเพจได้นะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ไปดูหน้าเพจได้นะครับ ขายนะตัวนี้ เนาะ ก็โปรโมทนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ได้นะครับ one hit ทุก map โอ้โห ยิงขนาดนี้ไม่ one hit จะให้ทำยังไงเนี่ย สมุดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมคิดก่อนครับ สมุดเมื่อเราสมุดเสร็จปุ๊บเข้ากิวไปเลยนะครับ เข้ากิวไปเลยนะครับ สมุดขั้นต่ำต้อง 1,000 นะครับเพื่อนๆ หาทำให้ได้นะครับ 1,000 นะ ถ้าเราทำได้ 1,000 แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆผมว่าดีนะครับ สมุดเยอะยิ่งแรงนะครับ โอเค มาอวยพรกิลนะครับ อันนี้จำเป็นโคตรเลยนะครับสำหรับสายคินะครับ อันดับแรกนะครับ อธิษฐานนะครับ อัด
オーディン様の導き。
ATK ให้มันได้นะครับ ของผม165นะครับ ATK ก็อยู่ประมาณ 400-500 เลยนะครับ เนี่ยถ้ามาอัดอันเนี้ย จัดให้เต็มเลยนะครับเพื่อนๆ นะ ผมจะลองกดให้ดูหนึ่งครั้งก็ได้ ตึ้มเห็นไหม มันก็จะเพิ่มมา ATK เพิ่มมา 7 เห็นไหมครับ ATK เพิ่มมา 7 เห็นไหมบวก 7 นะครับ อีกอย่างนะครับ เทพธิดาอวยพรข้างล่างนี้จำเป็นมากนะครับ นี่
そなたたちを照らしますように。
ที่เด็ดครับที่เด็ด มันจะเพิ่ม cri damage ให้เรากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ อันนี้มันตันอยู่ที่ 40 นะครับ อัดให้เต็มนะครับ อันนี้คือผมไปเล่นสายไอ้ จอเกาะนะครับ ก็เลยถ้าผมรีเนี่ยเอามาอัด AT อันดับแรกเลยให้ลง cri damage ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็มาลง pen แล้วก็มาลง ATK นะครับ นะ จากนั้นก็มาลงอันนี้ก็ได้นะครับ หรือมาลงตีกึ่งมนุษย์ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ส่วนอันนี้ให้ลง HP นะครับ แต่ผมไปลงกัน damage นะครับ damage อันนี้คือแบบเอาไปตีคนนะ <laughs> มันก็เลยอัพอย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงต้องอัพเป็นเลือดนะครับ อันนี้จำเป็นจัดเลยนะครับ เพราะว่าพวกสาย snipe อ่ะ มันจะยิงเป็นธาตุแรงนะครับ มันไม่เหมือนไนคินะครับ ไนคิมันตีแบบไร้ธาตุนะครับ มันไม่มีธาตุตีนะไนคิอ่ะ แต่ snipe เราต้องตีเป็นธาตุต้องอัพครบเลยนะครับ น้ำดินน้ำลมไฟอัพ 40 ตันครบเลยนะครับ จะได้แบบสวยงามตามท้องเรื่องครับ เฮ้ย อันนี้อัพได้แล้วนี่หว่า เต็มครับ นี่มันต้องเต็มอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เฮ้ย มันสุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับ 1 2 3 4 5โอ้โห เต็มทุกจุดนะครับ เย็ดแค่อย่างเข้มนะครับ นะ โอเคเนาะ ก็ มีเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ sniper นะครับ ปี 2021 นะครับ หมดเปลือกแล้วนะครับเพื่อนๆ พยายามอัด cri damage ให้มาได้เยอะๆนะครับ แล้วสักวันเพื่อนๆก็จะยิงแรงเองนะครับ มา โอเคเนาะในคีอ่ะ เท่าที่ผมจับมาก็อยู่ประมาณ 7-8M นะ แต่ snipe ตัวนี้เข้มมากนะครับ ยิง 11 ล้านเลยนะครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะ ยิงบอสนี่ไส้ไหลเลยนะครับ ถ้าได้ยืนยิงนะครับ แต่ถ้าบอสมาใกล้นี่ก็น่าจะเป็นลมนะครับ เพราะว่ามันบางนะครับ snipe นะ แต่บอสมันยังเดินไม่มาหาเราหรอกครับ น็อกก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ